เราต้องชนะใจ ด้วยความไว้วางใจ ถ้าเราอยากเป็นคนที่มีคุณค่า เราก็ต้องทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ การทำงานให้สำเร็จอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราสำเร็จคนเดียวเนาะ แต่มันต้องมองภาพรวมให้สำเร็จด้วย อันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้องค์กรอ่ะมันขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้
อืม
พี่คิดว่าพี่มีความภาคภูมิใจที่พี่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว CPRAM และพี่พร้อมที่จะส่งต่อความภาคภูมิใจนี้ไปสู่คนอื่นๆภายนอกองค์กร
สวัสดีครับพี่เชษฐ์ครับ
ครับ สวัสดีครับน้อง
วันนี้ผมดีใจมากเลยครับที่ผมได้มาคุยกับพี่เชษฐ์ในรายการคุยกันประสาพี่น้อง CPRAM ครับพี่เชษฐ์ครับคือผมเนี่ยติดตามผลงานพี่เชษฐ์มาระยะหนึ่งแล้วครับคือพี่เชษฐ์เนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการทำสื่อต่างๆใน CPRAM ครับผมก็เลยอยากให้พี่เชษฐ์เนี่ยช่วยแชร์ประสบการณ์หรือว่าเทคนิคต่างๆให้ผมได้รู้หรือว่าน้องๆได้รู้ครับพี่เชษฐ์ครับ
ครับ จริงๆแล้วอะพี่ต้องบอกเลยนะว่า พี่อะได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองอะรัก พี่ไม่ได้จบมาทางด้านการทำสื่อคือพี่จบมาทางด้านสื่อสารมวลชนกับโฆษณา
อืม
เรื่องการทำงานการใช้อุปกรณ์อะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่พี่สนใจอะพี่ชอบ พี่ก็เลยฝึกฝนตั้งแต่ตอนที่สมัยที่พี่เด็กๆอะ
อืม อ๋อ
แล้วก็เพราะความรักอะพี่รักในการทำงานออกแบบ แล้วก็งานถ่ายภาพถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยพี่ก็เลยฝึกฝนตัวเองมาอย่างต่อเนื่อง มันก็เลยทำให้พี่แบบว่ารู้สึกว่ามีความสุขทุกวันที่มาทำงาน อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็น เทคนิคหรือว่าปัจจัยสู่ความสำเร็จที่น้องอยากได้หรือเปล่าเนาะแต่พี่อ่ะของพี่อ่ะมันเป็นในลักษณะนี้ครับ
อืม ครับผมจริงๆมันก็คือปัจจัยหนึ่งที่ ทำให้พี่ประสบความสำเร็จจนมาอยู่ณจุดนี้ได้ครับใช่ไหมครับพี่เชษฐ์ครับ
ครับในฐานะที่น้องเป็นคนรุ่นใหม่อะเนาะพี่อยากถามว่า ปัจจัยอะไรที่มันมีความสำคัญต่อการประสบความสำเร็จในการทำงานอย่างที่น้องคิดนะครับ
สำหรับผมนะครับที่ทำงานมานะครับก็คือเราเนี่ยต้องตั้งเป้าหมายครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าจุดหมายที่เราจะไปเนี่ยคืออะไรครับพี่เชษฐ์หลังจากนั้นเนี่ยเราก็วางแผนเพื่อที่เราจะได้บรรลุเป้าหมายโดยที่เราไม่หลงทางครับต้องมีการสำรวจ ตัวเองอยู่เสมอครับทำ SWOT ตัวเองอยู่เสมอครับว่าเราเนี่ยมีจุดด้อยหรือว่าจุดเด่นอะไรแล้วก็มีการ up skill ครับเพื่อเป็นการเสริมจุดแข็งแล้วก็ปิดจุดด้อยครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องมีการสร้าง ความสัมพันธ์ relationship กับเพื่อนร่วมงานครับเพื่อว่าเราจะได้มีคนมาช่วยเราทำงานครับเพราะว่างานบางอย่างเนี่ยไม่สามารถจบได้ด้วยตัวเราเองครับจากนั้นเราก็เดินตามแผนครับเมื่อเจออุปสรรคระหว่างทางเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการ เพื่อที่จะตอบสนองอุปสรรคนั้นที่จะบรรลุเป้าหมายที่เราต้องการที่จะไปครับพี่เชษฐ์
ครับอย่างที่น้องตอบมาก็เป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยเนาะแต่ในความคิดของพี่อะนะพี่คิดว่าปัจจัยหนึ่งอะที่จะนำพาเราอะไปสู่การประสบความสำเร็จอะอย่างที่ขาดไม่ได้เลยอะ มันคือความไว้วางใจหรือทัช
อืมครับความไว้วางใจเหรอครับพี่เชษฐ์ครับ พี่เชษฐ์ลองช่วยขยายประเด็นนิดหนึ่งครับว่าความไว้วางใจเนี่ยจะนำไปสู่ความสำเร็จอย่างไรครับพี่เชษฐ์ครับ
หากทำตามที่หน่องพูดมาทั้งหมดอะเนาะแต่หน่องไม่ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้างานอะหน่องคิดว่าหน่องจะสามารถประสบความสำเร็จหรือว่าสามารถจะพิสูจน์ความสามารถของตัวเองอะได้หรือไม่
หมายความว่าถ้าเกิดผมเนี่ยไม่ได้รับความไว้วางใจผมก็อาจจะไม่ได้รับโอกาสได้รับงานที่เป็นชิ้นสำคัญๆหรือว่าการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานก็ได้อย่างงี้ใช่ไหมครับพี่เชษฐ์ครับ
ใช่แล้วก็คือพี่อยากยกตัวอย่างเล็กๆให้หน่องฟังเนาะในการประชุมในวงประชุมวงหนึ่งอะนะ
ครับ
ที่เราเข้าประชุมอะเราอาจจะทำสไลด์ผิดพลาดหรือพูดผิดพลาดในวงประชุมนั้นอะ
อืม
มันจะมีคนบางคนอะอาจจะขึ้นมาทักท้วงแต่คนที่ไว้วางใจเราอะเขาก็จะขึ้นมาปกป้องเราเนาะอาจจะบอกแล้วก็บอกให้คนเหล่านั้นอะเขามองข้ามจุดที่เราผิดพลาดเล็กๆอะนั้นไป
อืม
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเนาะสำหรับคนที่ไว้วางใจเขาจะมองข้ามเรื่องพวกนี้แล้วก็เขาเข้าใจในสิ่งที่เราทำผิดพลาดว่ามันเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆแต่สำหรับคนที่ไม่น่าไว้วางใจอ่ะมันอาจจะกลายเป็นปัญหาที่ลุกลามใหญ่โตก็ได้
พี่เชษฐ์ครับอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมอยากได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยผมควรจะมีคุณลักษณะแบบไหนครับพี่เชษฐ์ครับ
ความไว้วางใจอ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองแล้วก็เราจะไปบอกคนอื่นนะให้มาไว้วางใจเราอ่ะ
อืม ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เนาะมันเป็นเรื่องที่เราอ่ะต้องทำให้มันเกิดขึ้นมาด้วยตัวเราเอง
อืม
ทำจนทุกคนอ่ะเชื่อ ว่าเราเป็นคนน่าไว้วางใจสำหรับเขาทั้งในบทบาทของสมาชิกในครอบครัว
อืม
สมาชิกองค์กรแล้วก็สมาชิกของสังคม
จากที่ฟังเมื่อกี้ก็คือสรุปคร่าวๆได้ว่าเราเนี่ยต้องแสดงศักยภาพของเราแล้วความไว้วางใจเนี่ย มันมีองค์ประกอบ อื่นๆอีกไหมครับพี่เชษฐ์ครับ
ความไว้วางใจอ่ะมีองค์ประกอบ2ส่วนหลักๆเนาะ1ก็คือคุณลักษณะ attribute อะครับ
อืม
มันหมายถึงความดีเนาะความดีอย่างที่เราเข้าใจอ่ะมันอาจจะหมายถึงคนเป็นคนที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมมีความ ซื่อสัตย์ขยันอดทนแล้วก็โปร่งใส
อืม ครับ
แต่ในความหมายของความไว้วางใจอ่ะมันจะประกอบด้วย intention หรือความตั้งใจมันหมายถึงการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจในการฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็เป็นคนที่เอาจริงเอาจัง
อืม
เพื่อผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมอีกส่วนหนึ่งคือ commitment หรือการรักษาคำพูดประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะคนเราอ่ะถ้ารับปากใครหรือว่าได้รับมอบหมายงานแล้ว ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายมีคำมั่นสัญญา อย่างเต็มที่รักษาคำมั่นสัญญาอย่างเต็มที่อ่ะ คนคนนั้นก็จะเป็นคนที่แบบว่าได้รับความไว้วางใจแล้วก็มีเครดิตในสายตาคนอื่นเราทำตามที่เราพูดไว้นั่นก็แปลว่า คำพูดใดที่แบบว่าออกจากปากเราอ่ะมันก็เป็นคำพูดที่น่าเชื่อถือต่อมาจะเป็นเรื่องของ accountability หรือความเป็นเจ้าของในภารกิจหรือในงานนั้น มันหมายความว่า ผลลัพธ์ที่ออกมามันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คนอื่นคาดหวังก็ตามแต่เราก็มีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ชี้ออกเนาะไม่ชี้ออกจากตัวแต่เราเป็นคนที่รับปัญหานั้นอะแล้วก็เอามาแก้ไขปรับปรุงโดยที่ไม่โทษคนอื่นแล้วก็
อืม ครับ อืม
จะพยายามแบบว่าชดเชยในสิ่งที่เราขาดตกบกพร่องแล้วก็หาวิธีป้องกันสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและในอนาคต ในส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ consistency หรือว่าความคงเส้นคงวา อันนี้คือเราทำทั้งหมดที่ผ่านมาเรื่อง commitment เรื่อง intention หรือว่าเรื่อง accountability เนี่ยคือเราทำทั้งหมดเลยเนาะเราต้องทำจริงๆทำมันอย่างต่อเนื่องยาวนานจนแบบว่ามันเป็นตัวเราไม่ใช่ว่าทำเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆเพื่อแบบว่าให้คนเขาคิดว่าเราเป็นอย่างนั้น
อืม อืมครับ
อันนี้เราก็ต้องรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ให้ได้ องค์ประกอบที่2อ่ะ competence ความสามารถอ่ะอันนี้มันหมายถึงความเก่งมันหมายถึงคนคนนั้นอ่ะมีความรู้มีความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์ที่เคยผ่านมาโดยที่แบบว่าประสบความสำเร็จจนเป็นที่น่าไว้วางใจได้หรือว่าเป็นคนที่มุ่งเน้นผลลัพธ์โดยที่สามารถทำได้ตามที่คนอื่นเขาคาดหวังกับตัวเองไว้ได้แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาหรือว่าแก้ไขสถานการณ์ที่มันเกิดความผิดพลาดมาได้อย่างทันเวลาหน่องคุ้นๆไหมครับว่าเรื่องความดีและความเก่ง ขององค์กรเรามันคืออะไร
อืมผมคุ้นๆเหมือนคุณวิเศษจะกล่าวไว้ว่า ยุคนี้เป็นยุคของยุคศรีอัจฉริยะ ซึ่งเน้นทั้งความเก่งและความดีของบุคคลในองค์กรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
จะดีอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะ
ครับ
คือถ้าดีอย่างเดียวแล้วทำงานไม่เป็นมันก็ไม่สามารถทำให้องค์กรไปต่อได้แต่ถ้าจะเก่งอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นคนที่แบบว่า ไม่ซื่อสัตย์สุจริตอย่างเงี้ยมันก็ทำให้องค์กรอ่อนแอเพราะฉะนั้นน่ะความดีมันต้องคู่กับความเก่งองค์กรเราถึงเป็นแบบยุคศรีอัจฉริยะทำให้องค์กรเราแบบเจริญก้าวหน้าต่อไปได้ครับ
อืมครับผม
คุณลักษณะของความดีมันอาจจะ คงที่เนาะหรือว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่เรื่องของความสามารถหรือความเก่งเนี่ยมันอาจจะต้องแปรผันไปตามสถานการณ์ของโลกความเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันโลกเรามีการค้นพบความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนทำงานต้อง reskill upskill คือมันหมายความว่าเราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็ยกระดับความรู้เดิมเพื่อให้สอดคล้องกับ สถานการณ์สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าแล้วก็สอดคล้องกับความต้องการขององค์กร
จากที่ผมฟังพี่เชษฐ์พูดเมื่อกี้นี้นะครับแสดงว่าความไว้วางใจเนี่ยสามารถที่จะมาใช้กับบุคคล
ครับ
หรือว่าองค์กรหรือว่าลูกค้าก็ได้ใช่ไหมครับ
พี่เคยอ่านหนังสือเรื่อง The Speed of Trust หรือพลานุภาพแห่งความไว้วางใจในหนังสือเล่มนั้นอ่ะมันมีกล่าวถึงสมการหนึ่งซึ่งน่าสนใจมาก
ครับ
เขาบอกไว้อย่างนี้คือ success เท่ากับ strategy คูณด้วย execution คูณด้วย
อืม
trust อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่พี่เองก็ตั้งแต่ตอนนั้นเคยอ่านพี่ก็เพิ่งรู้นะว่า trust มันเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้แบบองค์กรประสบความสำเร็จ เขาเปรียบเทียบว่าองค์กรที่มีความไว้วางใจสูงกับความไว้วางใจต่ำผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไง คืองี้องค์กรที่มีความไว้วางใจต่ำเขาบอกว่าจะเป็นองค์กรที่มีวิธีการบริหารแบบ
อืม
labor centric mindset ผลลัพธ์มันคือ low speed high cost low quality
อ๋อ
ในขณะที่องค์กรที่มีความไว้วางใจสูงมันจะเป็นการบริหารองค์กรแบบ professional centric mindset ผลลัพธ์มันคือ high speed low cost แล้วก็ high quality
ครับพี่เชษฐ์ครับอย่างเงี้ยความไว้วางใจเนี่ยเราสามารถที่ไปปรับใช้กับการบริหาร stakeholder ของเราได้ไหมครับพี่เชษฐ์ครับ
ครับ ความไว้วางใจมันสามารถใช้ได้อย่างนั้นอย่างแน่นอนเนาะเขาแบ่งความไว้วางใจเป็น
อืม
5 ระดับด้วยกันเนาะซึ่งในแต่ละระดับมันไม่สามารถลัดขั้นตอนได้
ครับ
เราลองมาดูกันว่าเขาแบ่งไว้ว่าเป็น 5 ระดับยังไง ระดับที่1เขาเรียกว่า primary trust คือการไว้วางใจในตัวเอง มันหมายถึงว่า เราแสดงความมุ่งมั่น แสดงความสามารถ หรือว่าเราเป็นคนดีแล้วเราก็เป็นคนที่ proactive มีความรับผิดชอบ จนแบบว่าคนอื่นเขาเชื่อมั่นเรา ซึ่งในระดับนี้ถ้าเรายังไว้วางใจตัวเองไม่ได้ก็อย่าหวังว่าจะให้คนอื่นเขาไว้วางใจเราได้
อ๋อครับ
ในส่วนระดับถัดมาระดับที่ 2 ก็เป็นเรื่องของ relationship trust อันนี้คือมันเกี่ยวกับคนรอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราต้องมองเห็นความแตกต่างยอมรับความต่างเป็นเรื่องของการสื่อสารในเชิงบวกแล้วก็เป็นเรื่องของการให้ความร่วมไม้ร่วมมือทุ่มเทเวลาให้กับ คนที่อยู่รอบๆตัวเราอย่างเต็มที่มาในอีกส่วนหนึ่งคือในส่วนของ ระดับที่ 3 เป็นเรื่องของ organization trust อันนี้เป็นเรื่องที่ องค์กรหรือว่าทีมงานเราประกาศ จุดยืนว่าเราจะไปนะจุดนั้นโดยที่เราจะให้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างแล้วก็ระบบการทำงานเนาะองค์กรที่มีทัศน์ต่ำก็จะเป็นองค์กรที่แบบว่าจะทำงานแบบซ้ำซ้อนช้าแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพ
ครับ
ซึ่งระบบการทำงานอย่างเงี้ยมันจะเป็นระบบการทำงานแบบไซโลเนาะคนในองค์กรต่างคนก็ต่างจะโฟกัสแต่งานของตัวเองไม่ดูว่า process ในองค์กรมันเป็นยังไงก็มุ่งแต่โฟกัสงานของตัวเอง
อืม
จนทำให้แบบว่ามันยากต่อการพัฒนาหรือว่าผลิตนวัตกรรมใหม่ๆให้กับองค์กร
อืม
นอกจากนี้ก็คือเรื่องของ Project Management ซึ่งอันเนี้ยหมายถึงมันอาจจะพัฒนาขึ้นมาจากตัวไซโลเนาะแต่มันก็ยังมีจุดผิดพลาดอยู่ เช่น Project Management เนี่ยมันจะมีผู้บริหารโครงการแล้วก็มีทีมงานเขาก็จะมานั่งคิดกันเบ็ดเสร็จเลยว่าตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการมันจะมีอะไรบ้าง ตั้งแต่เรื่อง cost เรื่องระยะเวลาของโครงการ เรื่องทรัพยากรของโครงการ แล้วก็จะทำงานไปเป็น step step ซึ่งบางครั้งเรากว่าจะรู้ความผิดพลาดของโครงการนะมันอาจจะเป็น
อืม
step ท้ายๆละถึงตรงนั้นมันก็อาจจะต้องแบบว่าเสียทั้งเวลาเสียทั้งกำลังคนเสียทั้งทรัพยากรในการแก้ไขปัญหา อันนี้หน่องคิดว่าปัจจุบันองค์กร CPRAM เรามีการ ทำงานในลักษณะไหนครับ
จากที่ผ่านมานะครับที่ผมสัมผัสเนี่ยคือองค์กรเราเนี่ยทำงานแบบ cross functional team ครับถ้าเกิดเป็นการทำงานแบบใหม่ก็เรียกแบบเป็นการทำงานแบบ proactive เป็นแบบ Scrum ในหลักการของ Agile นะครับก็คือการทำงานที่ทุกคนเนี่ยมารุมกับงานที่กำลังทำณตอนนั้นเพื่อลดความซ้ำซ้อนของงานครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นของการทำงานครับรวมถึงมีการรายงาน report มีการ commitment มีการ confirm แล้วก็มีการ อัปเดตงานต่างๆครับโดยที่เราเนี่ยจะเน้น คุณค่าหรือว่า value ของงานเป็นหลักครับพี่เชษฐ์ครับ
ครับ ถูกต้องครับองค์กรที่มีความไว้วางใจสูงครับก็ทุกคนในองค์กรก็จะรู้ภาระหน้าที่ของตัวเองนอกจากรู้ภาระหน้าที่ของตัวเองก็จะรู้ถึง process ของงานทั้งระบบไปในตัวด้วยเพราะฉะนั้นการทำงานให้สำเร็จมันไม่ใช่ว่าเราสำเร็จคนเดียวเนาะแต่มันต้องมองภาพรวมให้สำเร็จด้วยอันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้องค์กรมันขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้
อืม ครับ อืม
องค์กรที่มีทัศน์สูงเขาจะมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดด มีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วก็จะได้รับความร่วมมือจากบุคคลทั้งภายในและภายนอกองค์กร ตลอดจนพนักงานขององค์กรเองก็จะมีความ engage แล้วก็จะมี loyalty กับองค์กรสูง มาถึงระดับที่ 4 Market Trust มันหมายถึงว่า ผู้บริโภคหรือลูกค้ามีความไว้วางใจต่อการบริหารงานแบบ Professional ขององค์กร แล้วก็ชื่อเสียงที่ดีของแบรนด์ โดยสามารถส่งมอบคุณค่าและประสบการณ์ที่สอดคล้องกับคำมั่นสัญญาของแบรนด์ พิสูจน์ให้เห็นถึงคุณภาพ และสามารถแก้ไขปัญหารวมทั้งสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ อันนี้หน่องคิดว่าไง
อย่างนี้แสดงว่าความไว้วางใจเนี่ย ของลูกค้าเนี่ยครับ กรณีที่แบรนด์ของเราเนี่ยมีข่าวที่เสียหายแล้วก็ไม่เป็นความจริงเนี่ย ด้วยความไว้วางใจเนี่ยลูกค้าก็อาจจะปกป้องในแบรนด์เราด้วยใช่ไหมครับพี่เชษฐ์ครับ
ในความไว้วางใจระดับนี้ลูกค้าเหมือนกับจะเป็น brand ambassador ให้เราเขาจะแบบว่านอกจากจะปกป้องแล้วก็ยังบอกต่อให้คนอื่นเขาใช้สินค้าและบริการของเราด้วยนะอ่ะอันดับสุดท้ายในส่วนของระดับที่5เนาะก็คือ Social Trust อันนี้ หมายถึงทุกคนอะทุก stakeholder เลยนะที่ได้เกี่ยวข้องกับองค์กรเราอ่ะจะรู้สึกไว้วางใจว่าองค์กรอ่ะจะพยายามทำสิ่งที่ดีต่อโลกต่อสังคมพี่มีความคิดว่ามันเข้ากับหลัก3ประโยชน์ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ของเรามากๆเลยนะเพราะองค์กรของเราอ่ะจะทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติอ่ะต้องมาก่อนเป็นอันดับแรกอันดับ2ก็เป็นเรื่องของสังคมอันดับ3อ่ะซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายอ่ะถึงจะทำเพื่อองค์กรหรือพนักงานของเรา นอกจากนี้องค์กรของเราอ่ะก็ยังบริหารงานภายใต้หลักธรรมาภิบาลแล้วก็ยังเคร่งครัดต่อกฎระเบียบข้อบังคับหรือข้อกำหนดต่างๆของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและมีเป้าหมายที่สอดคล้องกับแนวทางความยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติด้วยนะโดยมีแนวทางปฏิบัติที่สอดคล้องต่อความยั่งยืนของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
จากที่พี่เชษฐ์พูดมาเนี่ยผมก็จะเห็นองค์กรหลายองค์กรครับเริ่มเล็งเห็นถึง การสร้างความไว้วางใจด้วย การ เข้าไปเกี่ยวข้องกับ การดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมด้านชุมชนหรือว่าด้านสังคมเงี้ยครับแสดงว่าแต่ละองค์กรเนี่ยก็เริ่มเล็งเห็นถึงความไว้วางใจที่มีผลต่อ stakeholder แล้วนะครับพี่เชษฐ์ครับ
ใช่ครับหน่ององค์กรเราอะทำเรื่องเกี่ยวกับ CSR มาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วเนาะพี่คิดว่าองค์กรเราเป็นองค์กรที่มีทัศน์สูงโดยเฉพาะ ผู้บริหารสูงสุดหรือทีมคณะผู้บริหารของเราอะทุกคนอะเป็น role model ที่ดีมากๆนะในเรื่องความไว้วางใจอะโดยจะให้โอกาสคนดีมีความสามารถอะได้แสดงผลงานโดยจะให้บุคลากรเหล่านั้นอะมีอำนาจการตัดสินใจแล้วก็จะมุ่งเน้นที่ผลลัพธ์เป็นหลัก แน่นอนว่า งานอ่ะทั้งหมดอ่ะมันไม่ได้ประสบความสำเร็จทั้ง100%เนาะแต่สิ่งที่ผู้บริหารนะเขามุ่งหวังก็คืออยากให้มันเกิด เป็นจุดเรียนรู้เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่จะนำมาปรับปรุงงานไม่ให้มันเกิดความผิดพลาดต่อไปในอนาคต และกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดนั้นโดยไม่มีข้ออ้างเพื่อให้องค์กรอ่ะมันสามารถเดินหน้าต่อไปได้แล้วก็สามารถต่อยอดไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
อืมครับพี่เชษครับผมเนี่ยเคยได้รับโอกาสในการทำโปรเจกต์ใหญ่อยู่โปรเจกต์หนึ่งนะครับ
ครับ
มีผู้บริหารท่านหนึ่งกล่าวเอาไว้ครับว่า การที่ โปรเจกต์บางโปรเจกต์เนี่ย สำเร็จเพียง 10%เนี่ยก็ถือว่าสำเร็จแล้วครับแต่ว่าสิ่งที่สำเร็จมากกว่าเนี่ยก็คือเราเนี่ยได้นำจุดบกพร่องหรือว่าขั้นตอนที่ผิดพลาดในการทำโปรเจกต์ก่อนๆเนี่ยมาพัฒนาในงานครั้งต่อๆไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าอย่างเงี้ยครับพี่เชษครับนี่คือ เป็นเหตุการณ์ที่ผู้บริหารเนี่ยให้โอกาสหรือไว้วางใจในการทำงานของผมใช่ไหมครับพี่เชษครับ
ครับ ใช่ครับน้องคืออันเนี้ยมันเป็นการต่อยย่อยความสำเร็จเนาะ
ครับ
อาจจะแบ่งความสำเร็จจาก100ให้เป็น10มันเป็นการแบบว่าสร้างเสริมกำลังใจให้คนทำงานอ่ะให้มันแบบว่ามีกำลังใจในการทำงานจากการประสบความสำเร็จเล็กๆเพื่อจะไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั่นเอง
อืม อืมครับผม
ฮะหากนับสิ่งดีๆในชีวิตพี่อ่ะพี่คิดว่าพี่มีความภาคภูมิใจที่พี่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว CPRAM และพี่อ่ะพร้อมที่จะส่งต่อความภาคภูมิใจเนี้ยไปสู่คนอื่นๆภายนอกองค์กร
อืม
มันจะมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่พี่รู้สึกกับองค์กรอ่ะจริงๆแล้วองค์กรอ่ะมันไม่ใช่แค่อิฐหินปูนทรายแต่บุคลากรอ่ะ มันเป็นตัวไดรฟ์ขับเคลื่อนองค์กรในมุมมองของผู้บริหารสูงสุดอ่ะท่านมองว่า คนอ่ะเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ามาก ไม่เหมือนกับรถยนต์ที่แบบว่าวันหนึ่งอ่ะเราใช้ใช้ไปอ่ะมันก็เสื่อมค่าเสื่อมราคาจนวันหนึ่งมันเก่าอ่ะมูลค่าทางบัญชีอ่ะมันก็เป็นศูนย์แต่คนเรามันไม่ใช่อย่างนั้นเลยคนเราอะนับวันก็จะมีแต่มูลค่าที่เพิ่มขึ้นแม้ในวันที่เกษียณอ่ะมูลค่ามันคือมูลค่าที่สูงสุดเนาะพร้อมที่จะส่งมอบคุณค่าและประสบการณ์ไปสู่คนรุ่นหลัง
อืม ถ้าเป็นความรู้สึกผมก็คือถ้าเรามองว่าเราตัวเราเนี่ยเป็นต้นทุนขององค์กร เราก็จะทำงานเพียงแค่ เฉพาะเงินเดือนที่เขาจ่ายเรา แต่ถ้าเกิดเรามองว่าเราเป็นผู้สร้างคุณค่ากับองค์กรเนี่ยเราก็จะมองหาโอกาสในการพัฒนางานเพื่อพัฒนาองค์กรสร้างคุณค่าให้กับองค์กรให้เติบโต ไปอย่างยั่งยืนครับพี่เชษฐ์ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นคนที่มีคุณค่าเราก็ต้องทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ
วันนี้เราก็ได้รับสาระความรู้มากมายจากพี่เชษฐ์นะครับไม่ว่าจะเป็นความสำคัญของความไว้วางใจคุณลักษณะที่เราควรจะเป็นยังไงหรือองค์ประกอบของความไว้วางใจเนี่ยมันมีอะไรบ้างหรือไปปรับใช้กับ stakeholder แบบไหนนะครับคราวนี้สุดท้ายเนี่ยผมอยากให้พี่เชษฐ์ ฝากแนวคิดเล็กๆน้อยๆครับเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยได้ดำเนินเอาไปเป็นต้นแบบในการดำเนินงานในครั้งต่อไปหรือน้องๆที่กำลังจะเข้ามาใหม่และดูคลิปเนี่ย ควรจะปรับตัวยังไงถึงจะสามารถทำงานใน CPRAM ได้อย่างมีความสุขครับ
ครับ พี่อยากจะบอกว่าเราต้องชนะใจ ด้วยความไว้วางใจ
ครับ
ความไว้วางใจอ่ะมันสร้างยากแล้วมันก็ใช้เวลามาก
อืม
และอีกทั้งยังมันยังวัดผลนะลำบาก แต่พี่เชื่อมั่นว่า มันคุ้มค่านะที่จะสร้างความไว้วางใจให้เกิดกับคนรอบข้างของเรา แล้วเราทุกคนอ่ะจะประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงานได้อย่างแน่นอน
สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้รับความรู้จากพี่เชษฐ์มากมายเลยนะครับก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับพี่เชษฐ์ครับ
ขอบคุณครับน้อง